ออกรถ Swift วันนี้ รับทันที Suzuki Worry Free โปรแกรมดีโดนใจ มอบความมั่นใจให้กับคุณ ฟรี Suzuki Maintenance Service เราดูแลค่าบำรุงรักษาและค่าแรงให้ถึง เจ็ด ปี ฟรี Suzuki Warranty รับประกันคุณภาพรถยนต์ เจ็ด ปี และฟรี บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด ปี พร้อมข้อเสนอผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือน วันนี้ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สัมผัสประสบการณ์ขับสนุกมั่นใจได้ที่ โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศ หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube Tangkui is Tangkui นะครับ วันนี้วันอาทิตย์สบายๆนะ ยี่สิบห้า สิงหาคมนะครับ พูดถึงพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับ เต็งหนึ่งคือแมนเชสเตอร์ซิตี้ เต็งสองคืออาร์เซนอล สองทีมนี้เนี่ยจะได้รับการจับตามองแบบค่อนข้างจะชัดนะครับ ถ้า ยึดตามการคำนวณของซูเปอร์คอมพิวเตอร์เนี่ยสองทีมนี้มีโอกาสได้แชมป์รวมกันประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นของฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ อันนี้ก็แค่การคำนวณก่อน เปิดฤดูกาลนะครับ ส่วนเต็งสามคือลิเวอร์พูลนะครับ ก็จะห่างมาหน่อย แต่ว่าในมุมมองแล้วเนี่ยมันจะมีอยู่ สาม ทีมเนี้ยที่จะมีโอกาสที่ได้แชมป์แบบจับต้องได้ที่สุด อันนี้ก็ต้องบอกไว้ตรงนี้ก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเป็นการคำนวณจาก คอมพิวเตอร์ที่เขามีออกมาเป็นประจำอยู่แล้วทุกทุกๆฤดูกาลทุกๆปี แต่ว่าพอเล่นๆไปเนี่ยมันก็จะมีตัวแปร เพิ่มเข้ามา ซึ่งตรงนี้อาจจะยังมองไม่เห็นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าว่ากันถึงพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ตอนนี้เปิดฤดูกาลกันไปแล้ว เตะกันไปแล้ว สอง นัด เต็งหนึ่ง เต็งสอง หก คะแนนเต็มทั้งคู่เลยนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ แล้วก็อาร์เซนอล ซึ่งเมื่อวานนี้ผลงานดีทั้งคู่ โดยเฉพาะอาร์เซนอลนะครับ อาร์เซนอลเจอเกมที่ยากที่สุดอีกเกมหนึ่งของพวกเขา เป็นเกมที่ต้องทดสอบตัวเอง พิสูจน์ตัวเองว่าคุณดีกว่าฤดูกาลที่แล้ว เมื่อวานนี้ผมพูดถึงอาร์เซนอลนะครับ พูดถึงซีซั่นที่ผ่านมา โดยเฉพาะ สอง ฤดูกาลหลังสุดที่จบด้วยตำแหน่งรองแชมป์ แต่ว่ามีรายละเอียดในระหว่างฤดูกาลที่พอจะมองเห็นว่าอาร์เซนอลเนี่ยดีขึ้นนะครับ แข็งแกร่งขึ้น จากที่หลุดในช่วงกุมภาพันธ์เมษายน เหมือนฤดูกาลหลายๆฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยอาร์เซนอลไม่ได้หลุดช่วงนั้นอีกแล้วนะครับ ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยอาร์เซนอลเก็บแต้มเรียกว่าเป็นกอบเป็นกำ พลาดแค่เกมเดียวเท่านั้นเองในเกมที่แพ้แอสตันวิลล่าในบ้านตัวเองในช่วงครึ่งฤดูกาลหลัง แต่ก็ยังเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ในการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกไม่ได้นะครับ แต่แต้มก็มากขึ้น สถิติต่างๆดีขึ้น ชนะเยอะขึ้น แพ้น้อยลง ยิงประตูได้มากขึ้น เสียประตูน้อยลง ทีนี้เนี่ยฤดูกาลเนี้ยโอเคผ่านเกมแรกไปอาร์เซนอลเก็บ สาม คะแนนได้นะครับ ก็เอาชนะวูฟแฮมตัน วูฟแฮมตันได้ แต่ว่าเกมที่สองเมื่อวานนี้แหละ เมื่อคืนที่ผ่านมาเตะคู่ดึกนะครับ ไปเยือนแอสตันวิลล่า เกมนี้ก็เป็นเกมที่พิสูจน์อะไรบางอย่างของอาร์เซนอลเหมือนกันนะครับเป็นเกมที่ถ้าผ่านได้มันก็เรียกความมั่นใจให้ตัวเองเพราะว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ยอาร์เซนอลเจอแอสตันวิลล่าเรียกว่าไปกลับเย่าเยือนเลยนะครับไม่มีแต้มเลยซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาอาร์เซนอลก็แสดงเห็นว่าพวกเขาพร้อมขึ้นจริงๆนะฮะโดยการบุกไปเอาชนะวิลล่าได้ถึงวิลล่าพาร์คในเกมที่ต้องบอกว่าเต็มกลืนเหมือนกันนะยากนะครับวิลล่าเองก็เล่นได้ดีมีโอกาสที่จะทำประตูได้แต่ว่าอาร์เซนอลก็รอดพ้นไปได้ในขณะเดียวกันตัวเองฉกฉวยโอกาสได้นะครับได้สองประตู เรียกว่าในเวลาที่มันไม่ไม่ได้ห่างกันเยอะแล้วเก็บสามคะแนนได้สำเร็จมีจังหวะสกัดสำคัญสำคัญของวิลเลียมซาลิบานะครับที่ sprint ลงมาแล้วก็เสียบลูกนั้นก็ถือว่าเป็นการป้องกันระดับโลกนะครับหรือว่าการลงสนามของริคาโดคาราฟิออรี่นักเตะใหม่ถือว่าทำผลงานได้ดี มองเห็นขุมกำลังที่มัน แน่นแล้วก็ลงตัวมากตอนนี้ก็อาจจะมีจุดที่ว่าจะเป็นเลอันโดทรอสซาหรือจะเป็นกาเบรียลมาร์ติเนลลี่เมื่อวานนี้ทรอสซายิงได้ก็ส่งสัญญาณชัดเจนนะครับหลายคนก็มองว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่ดีใจเลยทำไมเก๊กจังอะไรเงี้ยแต่ว่ามันต้องมีที่มาที่ไปอยู่แล้วซึ่งเรื่องนี้ยืนยันโดยตัวของมิเกล อาร์เตต้าเองนะครับไม่ต้องไปสงสัยเรื่องอื่นเลยเป็นการส่งสัญญาณของตัวนักเตะว่าเขาไม่พอใจนะในการที่จะลงสนามเป็นตัวสำรองเพราะว่าถ้าเอาผลงานออกมากางวัดดูแล้วเนี่ยการทำประตูการมีส่วนร่วมกับเกมเนี่ยทรอสซาจะดีกว่ากาเบรียลมาร์ติเนลลี่แต่นั่นแหละในมุมมองของโค้ชเนี่ยเขาทำไมถึงเลือกกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ก่อนมันต้องมีเหตุผลอยู่แล้วนะครับมันอาจจะมีเหตุผลที่จับต้องไม่ได้ในในเรื่องของจำนวนประตูจำนวนแอสซิสต์อะไรแบบนี้มันไม่ได้เป็นตัวที่วัดทั้งหมดการมีประโยชน์กับทีมโค้ชอาจจะมองอีกแบบหนึ่งเพราะนั้นถึงตอนนี้ก็ต้องทรอสซาก็ต้องพยายามเอาชนะใจของมิเกลอาร์เตต้าให้ได้ซึ่งอาร์เตต้าก็บอกว่าอย่างนี้ดีนะเขาชอบการตอบสนองการแสดงออกของนักเตะแบบนี้ แฟนบอลบางคนอาจจะไม่ไม่ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ว่าเอ้ยมันมันดูเหมือนกับว่าเดี๋ยวจะเป็นปัญหาไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าโอเคในมุมของมุมของโค้ชมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยเขาบอกว่าเขาโอเคเขา happy แล้วก็มันก็ทำให้เกิดการแข่งขันภายในทีมนะตอนเนี้ยตำแหน่งเนี้ยก็น่าจะเป็นตำแหน่งที่แย่งชิงกันสนุกนั่นคือเรื่องของอาร์เซนอลนะก็ปีนี้ฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าลุ้นยาวๆนะสองนัดหกคะแนนเต็มแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็สองนัดหกคะแนนเต็มเช่นเดียวกันเมื่อวานนี้ก็ถือว่าเบาๆชิลๆไปโดนอิปสวิชยิงนำไปก่อนแล้วก็มารัวสุดท้ายก็จบครึ่งแรกที่ สามหนึ่ง แล้วก็จบครึ่งหลังได้อีกลูกหนึ่งพร้อมแฮตทริกของเออร์ลิงฮาลันด์นะครับ ขึ้นชื่อว่าฮาลันเนี่ยมันเวลายิงก็ยิงโหดร้ายจริงๆนะยิง ทะลุทะลวงจริงก็แมนซิตี้ สองนัดนะครับหกคะแนนเต็มนัดแรกบุกเป็นชนะเชลซีนัดที่สองเมื่อวานนี้ก็ชนะอิปสวิชอีกทีมหนึ่งที่ทำผลงานได้ดีมากๆคือไบรตันนะครับไบรตันนี่เกมแรกก็ได้สามคะแนนบุกถล่มเอเวอร์ตัน สามศูนย์ แล้วก็เกมเมื่อคืนที่ผ่านมา เบียดชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงทดเวลานะครับก็มีความเปลี่ยนแปลงนะเรื่องของโค้ชตอนนี้ก็ใช้โค้ชหนุ่ม นะฟาเบียนเฮือเซเลอร์ซึ่งอายุแค่สามสิบเอ็ดปีเท่านั้นเองแต่ว่าก็ทำผลคือมีมีผลงานติดตัวมาทำซังเปาลีเลื่อนชั้นขึ้นสู่บุนเดสลีกาแล้วก็เนี่ยมารับงานที่ไบรตันต่อจากโรเบโต เดแซบี้ที่ย้ายไปคุมมักเซยนะเปิดตัวแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยยิงไปห้าลูกแล้วนะครับสองนัดเพราะฉะนั้นสามทีมนี้ชนะรวด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ยังมีอยู่อีกสามทีมที่มีโอกาสที่จะชนะรวด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากผ่านสองเกมแรกก็คือนิวคาสเซิลเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับซึ่งนิวคาสเซิลเนี่ยคืนนี้เดี๋ยวจะไปเยือนบอร์นมัธนะครับสองทุ่ม เวลาเดียวกับที่เชลซีจะไปเยือนวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์สแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดกับลิเวอร์พูลเนี่ยจะเจอกันเองนะครับที่แอนฟิลด์นะสี่ทุ่มครึ่งเพราะฉะนั้นแฟนบอลของลิเวอร์พูลในฐานะเต็งสามเนี่ยคืนนี้ก็ แน่นอนว่าเฝ้ารอดูแหละเดี๋ยวผมก็จะมาพูดถึงเรื่องนี้หลังจากที่ พูดถึงอาร์เซนอลพูดถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปแล้วนะครับเต็งสามวันนี้จะลงสนามนะฮะเกมแรกนี่ชนะมาแล้วก็ชนะอิปสวิชแล้วก็เกมนี้กลับมาเล่นในบ้านตัวเองเป็นเกมแรกน่าสนใจเบรนท์ฟอร์ดเองก็เป็นทีมที่ประมาทไม่ได้นะครับเก็บสามคะแนนในเกมแรกมาเหมือนกันชนะคริสตัลพาเลสมาทีนี้ถ้ามาดูเรื่องของความพร้อมแล้วก็ในภาพกว้างก่อนในภาพกว้างเนี่ยก็แน่นอนว่าคือลิเวอร์พูลก็เป็นทีมที่ใหญ่กว่าได้เล่นในแอนฟิลด์หลายคนก็มองว่าลิเวอร์พูลก็น่าจะเก็บสามคะแนนได้สวยไม่สวยไม่รู้แหละแต่ว่าต้องได้สามคะแนนไว้ก่อนเพื่อ ไม่ให้เป็นการที่ว่าคุณทำคะแนนหลุดมือการแย่งแชมป์ในระดับที่ว่าไปลุ้นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็อาร์เซนอลเนี่ยคุณว่าไม่ควรที่จะพลาดทำคะแนนหลุดมือแบบเบี้ยบ้ายรายทางเยอะเกินไปเพราะฉะนั้นเกมนี้มันไม่ง่ายนะแต่ว่าต้องสามแต้มอันนี้ในมุมของฝั่งลิเวอร์พูลนะครับทีนี้เรื่องของความพร้อมเนี่ยลิเวอร์พูลพร้อมทุกคนจะมีแค่จาเรลควอนซ่าที่ตามข่าวบอกว่ามีปัญหาบาดเจ็บเล็กๆนะครับเพราะว่าควอนซ่านี่เขาตั้งใจมาก โดนถอดออกในช่วงพักครึ่งในเกมแรกที่เจออิปสวิชแล้วก็เป็นประเด็นต่างๆซึ่งอาร์เนอ สล็อตเองเขาก็ออกมายืนยันเขาก็ออกมาย้ำนะเขาออกมาพูดย้ำขยายความการให้สัมภาษณ์ของเขาแบบว่าเขาไม่ได้เจาะจงไปที่จาเรลควอนซ่าคนเดียวนะวันนั้นน่ะครึ่งแรกเนี่ยปะทะแพ้เป็นส่วนใหญ่กันทุกคนเลยควอนซ่าก็ไม่ได้ว่าเข้าปะทะแพ้ทุกครั้งนะแต่ว่าในจังหวะสำคัญสำคัญครั้งสองครั้งเนี่ยเขาแพ้แค่นั้นเองไม่ได้หมายความว่าลงไปที่ตัวของควอนซ่าคนเดียว เองคือจุดอ่อนอะไรแบบเนี้ยไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาคุยกับตัวนักเตะทันทีหลังจบเกมแล้วก็คุยอีกครั้งหนึ่งในวันรุ่งขึ้นในการเรียกประชุมทีมซึ่งควอนซ่าก็มีปฏิกิริยาตอบสนองที่ดีนะคือเขาขอซ้อมปกติเตะวันเสาร์วันอาทิตย์ก็จะเบาๆพักผ่อนฟื้นฟูร่างกายแต่ควอนซ่าเขาขอซ้อมพิเศษนะฮะวันในในวันในวันอาทิตย์เลยแล้วก็พอวันอังคารเนี่ยเหมือนจะมีปัญหาบาดเจ็บเล็กๆนะครับวันพุธเลยไม่ได้ซ้อมก็เดี๋ยว รอดูว่าควอนซาจะได้ลงสนามไหมนะครับหรือว่ามีชื่ออยู่ในทีมเป็นตัวสำรองหรือเปล่านะครับแต่ว่าหลายๆสื่อก็คาดว่าเกมนี้ควอนซ่าน่าจะยังไม่ได้เล่นน่าจะเป็นอิบราฮิมาโกนาเต้ที่ยืนเซนเตอร์แบ็กคู่กับเฟอร์จิลฟันไดผู้รักษาประตูก็ยังเป็นอาริซงเบเกอร์นะเมื่อวานนี้ก็มีพูดถึงเรื่องของข้อเสนอจากซาอุดิอาระเบียซึ่งเขาก็ก็ยังไม่ได้สนใจอะไรนะครับคือรายได้อะไรมันค่าตอบแทนมันดีมากๆแต่ว่าเขายังอยากเล่นฟุตบอลในระดับนี้อยู่แบ็คขวาซ้ายก็ยังเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกับแอนดี้โรเบิร์ตสันเหมือนเดิมนะครับคู่กองกลางก็ยังเป็นอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์กับไลอันกราเฟนแบกที่ได้รับคำชมมากๆนะครับจากเกมแรกเหมือนเดิม ตัวรุกมิดฟิลด์นะครับก็จะเป็นโดมินิกโซโบสไลเล่นในบทบาทหมายเลขสิบเหมือนเดิมกองหน้าเดียโกโชตาเล่นหน้าเป้าหลุยส์ดิอาสเล่นหน้าซ้ายแล้วก็โมเมดซาลาเล่นหน้าขวาเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดจัดตัวออกมาเป็นทีมชุดนี้เนี่ยก็เปลี่ยนแค่ตำแหน่งเดียวก็คือจาเรลคอนซ่าออกแล้วก็โกนาเต้ลงถ้าเทียบจากนัดที่แล้วกับอิปสวิตนะถามว่ามันมีโอกาสที่จะพลิกผันเป็นคนอื่นไหมมันก็มันก็มีก็เป็นไปได้โกดี้คักโปก็พร้อมนะครับฮาวิเอเลียตก็มีโอกาสที่จะได้ลงเล่นหรือว่าคอสตาซีมีกาสเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นพื้นที่สิบเอ็ดตัวจริงของลิเวอร์พูลเนี่ยมันก็มีการแย่งชิงตำแหน่งกันเหมือนกันดาวินนูนเยสถ้าเกิดว่าซ้อมดีมีแนวโน้มที่ดีเนี่ยเราอาจจะได้เห็นเขาลงเป็นตัวจริงก็ได้ตอนนี้ แต่ตอนนี้ก็คือถ้าตามคาดมันจะเป็นตามนี้ขณะที่เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดก็ ยังมีคำถามเรื่องของไอแวนโทนี่นะครับกองหน้าคนสำคัญซึ่งในเกมแรกเนี่ยไม่ได้ลงคือไอแวนโทนี่เนี่ยช่วงเนี้ยเขามีข่าว กับทางซาอุดิอาระเบียนะครับอัลฮิลาล แล้วก็มีแนวโน้มที่จะย้ายเพียงแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่เกิดขึ้นยังไม่ย้ายนัดที่แล้วทางกุนซือโทมัสแฟรงก์ก็ drop ไว้ก่อนพักไว้อาจจะด้วยเรื่องความพร้อมทางสภาพจิตใจว่าเอ้ยพร้อมแค่ไหนกับเกมพรีเมียร์ลีกใจลอยไปที่ซาอุดิอาระเบียแล้วหรือเปล่าแต่ว่าอย่างล่าสุดเนี่ยสำหรับการเตรียมความพร้อมก่อนนัดนี้เนี่ยไอแวนโทนี่ซ้อมเต็มที่ทัศนคติดีมากอันนี้โทมัสแฟรงก์บอกเองสื่ออาจจะคาดว่าเขาไม่ได้ลงนะคู่หน้ายังจะเป็นอ่าไบรอันเอมบูโมกับทางโยอันวิซ่าแต่ถ้าฟังจากบทสัมภาษณ์ของโทมัสแฟรงค์เนี่ยไม่แน่นะก็เป็นไปได้ไอแวนโทนี่อาจจะลงสนามเป็นตัวจริงก็ได้หรืออย่างน้อยก็มีชื่อเป็นตัวสำรองเพราะเกมนี้มันเกมสำคัญของเบรนท์ฟอร์ดเหมือนกันเขาก็ต้องการคะแนนกลับจากแอนฟิลด์คนอื่นๆตามคาดนะกองกลางก็จะเป็นคีนลุยส์พอตเตอร์ฝั่งทางฝั่งซ้ายแล้วก็ทางฝั่งขวาเป็นแมตต์โลสเลฟนะครับวิงแบ็กสองฝั่งกองกลางสามคนก็จะเป็นคริสเตียนนอร์การ์ดนะครับเป็นมาติอัสเยนเซนแล้วก็เป็นวิตาลีจาเนลนะกองหลังเซนเตอร์แบ็กสามคนมีอีธานพินนอกปักหลักเป็นเซนเตอร์ตัวกลางนะทางขวาก็เป็นเนธานคอลลินซ้ายก็เป็นคริสโตเฟอร์เอเจอร์แล้วก็ผู้รักษาประตูเป็นมาร์คเฟรกเคนนะครับมีตัวผู้เล่นที่สภาพร่างกายอาจจะยังไม่พร้อมเกมนี้อยู่ สามสี่ คนเหมือนกันอีกอร์ติอาโกจอชดาซิลวาแอรอนฮิกกี้ลิโกเฮนลี่ทีนี้เนี่ยเขายังมีเซฟฟันเดนเบิร์กแล้วก็ฟาบิโอคาวาโยนักเตะเก่าของลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับเพิ่งจะย้ายไปจะได้กลับมาเยือนแอนฟิลด์จะได้ลงสนามหรือเปล่าเนี่ยผมเชื่อว่าฟาบิโอคาวาโยเนี่ยมีสิทธิ์ได้ลงอาจจะอาจจะตัวจริงหรือว่าตัวสำรองเนี่ยมีโอกาสได้ลงเพราะว่านัดที่แล้วก็ได้ลงสนามเป็นตัวสำรอง ส่วนเซฟเนี่ยอาจจะต้องรอดูนะครับแต่คิดว่ามันยังเร็วเกินไปอาจจะยังยังเบียดขึ้นมาเป็นตัวจริงในตอนนี้เลยเนี่ยไม่ได้เพราะเขาเพิ่งย้ายไปเองเซฟฟานเดนเบิร์กอาจจะไม่ได้ไม่ได้ลงแต่ว่าอาจจะมีชื่อเป็นตัวสำรองก็ได้นี่คือเรื่องของอ่าความพร้อมตัวผู้เล่นที่ที่คาดว่าน่าจะเป็นนะครับแล้วก็ประเด็นต่างๆที่น่าสนใจถามว่าคาดการเกมนี้ออกมายังไงเนี่ยมันก็มองว่าไม่ไม่น่าจะเป็นเกมง่ายเท่าไหร่ของลิเวอร์พูลนะแม้ว่าจะได้เล่นในบ้านเพียงแต่ว่านัดแรกผลงานครึ่งหลังที่เจออิปสวิชเนี่ยมันค่อนข้างจะเข้าตา เกมดูไหลลื่นแล้วก็การเข้าหาบอลการเก็บช่วงชิงจังหวะบอลแรกบอลสองอะไรทุกอย่างมันดีมันดูดีมากแฟนบอลก็คาดหวังว่าอยากจะเห็นภาพแบบนี้เกิดขึ้นในเกมนี้อีกมันก็ต้องรอดูว่าเบรนท์ฟอร์ดเขาจะรับมือกับลิเวอร์พูลยังไง เล่นยังไงก็เชื่อว่าน่าจะเล่นเกมรัดกุมเป็นหลักเวลาเล่นเกมรับก็รับห้าคน วิงแบ็กสองฝั่งก็ถอยลงมา กลางก็มีขยับลงมาช่วยกลางจะยืนสี่อาจจะทิ้งเอมบูโมไว้หรือทิ้งวิซ่าไว้คอยโต้กลับน่าจะเล่นเป็นแบบนี้ซึ่งเขาสามารถเล่นแบบนี้ได้แล้วก็เล่นได้ดีด้วยสำหรับเบรนท์ฟอร์ดนะครับบอลโต้ก็อันตรายลิเวอร์พูลเอง ในเกมที่แล้วเนี่ยอาจจะไม่เสียประตูก็จริงแต่ว่าก็ยังมีจุดผิดพลาดโดยเฉพาะในครึ่งแรกในโดยเฉพาะในครึ่งแรกนะครับที่มีความผิดพลาดอยู่บ้างนะครับกลายเป็นการเปิดโอกาสให้กับคู่แข่งเพียงแต่ว่าอิปสวิชอาจจะยังอาวุธยังเบาแต่ว่าเบรนท์ฟอร์ดก็เป็นอาวุธที่มันหนักขึ้นมันอันตรายขึ้นก็ยังต้องระวังเรื่องระวังเรื่องความผิดพลาดส่วนบุคคล หรือว่าระวังเรื่องความผิดพลาดตรงการเชื่อมเกมระหว่างหลังมาหน้าเนี่ยถ้าโดนตัดหรือว่าเสียบอลจ่ายบอลไม่ดีจ่ายบอลเบี้ยวน้ำหนักขาดน้ำหนักเกินเนี่ยอาจจะโดนตัดแล้วก็ถ้าเป็นเบรนท์ฟอร์ดอาจจะถึงขนาดเสียประตูได้เลยแล้วก็ลูกตั้งเตะนะครับลิเวอร์พูลอาจจะต้องระวังเน้นเป็นพิเศษสิ่งที่ผมอยากเห็นหนึ่งก็คือ ไม่เสียประตูเกมนี้นะเออสิ่งที่ผมอยากเห็นคือไม่เสียประตูมันจะมันจะเพิ่มความมั่นใจได้ได้เยอะเพราะว่าลิเวอร์พูลก็เป็นทีมที่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเสียประตูอยู่เรื่อยๆแล้วก็มักจะเสียก่อน เกมแรกที่เจออิปสวิชเนี่ยเกือบจะเสียเกือบจะเสียแต่ไม่เสียก็ถือว่าน่าพอใจว่าไม่เสียประตูก็สองคือชนะแค่นั้นเองนะครับผมก็ หวังชนะคลีนชีท ไม่ต้องถึงขนาดสวยหรูแบบ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ ถ้าได้มันดีอยู่แล้วล่ะนะครับแต่ว่าเกมนี้เป้าหมายมันคือสามคะแนนไว้ก่อน แล้วก็แน่นอนก็คงเหมือนเหมือนกับแฟนบอลลิเวอร์พูลคนอื่นๆนะก็คืออยากเห็นเกมที่เล่นได้ดีมากๆเหมือนในครึ่งหลังที่เจอกับอิปสวิชอย่าไปเล่นแบบครึ่งแรกนะก็นี่แหละอาร์เนอร์สล็อตก็ได้คุมทีมของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับนักเตะลงสนามเกมจริงไปแล้วได้เห็นการแก้เกมของโค้ชแล้วได้สัมผัสเรียกว่าความเด็ดขาดของสล็อตนะครับคิดเร็วทำเร็วเลยคือมองเห็นจุดที่ต้องแก้ก็แก้เลยนะครับแล้วก็เรื่องของจิตวิทยาเรื่องของการให้สัมภาษณ์หลังจากนั้นเรื่องของการเรียกว่านำเอาจุดอ่อนหรือว่าจุดที่มันยังต้องแก้ไขมาใช้มาแก้ในช่วงของการฝึกซ้อมเดี๋ยวดูว่าทำได้ดีแค่ไหนผมยังเชื่อว่าลิเวอร์พูลชนะได้นะชนะได้แล้วก็น่าจะชนะสามารถชนะเกมศูนย์ได้แม้ว่าใจลึกๆยังจะหวั่นๆอยู่นะว่าจะเสียประตูแต่ว่ายังมองว่าชนะเกมศูนย์ได้ตามเป้าที่ตัวเราเองเนี่ยหวังไว้ ผมคิดว่าสกอร์น่าจะออกมาประมาณ สองศูนย์ อ่ะคิดเห็นกันยังไงบ้างคืนนี้นะครับมาลุ้นกันหน่อย สองศูนย์ เห็นด้วยไหมหรือว่าจะมองว่า หนึ่งหนึ่ง สองสอง หรือแพ้เลยก็ได้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวเกมคืนนี้ค่อยมาลุยกันพรีเมียร์ลีกก็ลุยกันตั้งแต่สองทุ่มเลยนะครับสองคู่แล้วก็สี่ทุ่มครึ่งก็มาเป็นคู่ลิเวอร์พูลปิดท้ายนะครับเอาละวันนี้วันอาทิตย์สบายๆนะยินดีด้วยอีกครั้งกับแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ซิตี้อ่าเบรนท์ฟอร์ดอ่ะ โหตายแล้วผู้เบรนท์ฟอร์ดนี่ตายแล้วเป็นลางหรือเปล่าเนี่ย แมนเชสเตอร์ซิตี้ไบรตันแล้วก็อาร์เซนอลนะครับอ่ะเดี๋ยวดูว่าจบเกมคืนนี้ใครจะตามขึ้นไปเป็นทีมที่สี่หรือห้านะครับที่ชนะรวด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในสองเกมแรกนะครับโอเควันนี้เจอกันเท่านี้นะครับสวัสดีครับ